พูดนะฟังหน่อย มึงจะมาพูดทำไม เงินก็เงินของกู เป็นจะไดบัดนี้ เป็นจะไดบัดนี้ กูเว้าแล้ว เป็นจะไดบัดนี้ แม่นความกูมับ เห็นบ่ มันสิซ้ำคนในพื้นที่เว้าสู่ฟังบ่นะครับ พี่น้องเอฟซี ก็ซ่างสิบ่คิดครับพี่น้องเอฟซี ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราว บ่เคยขึ้นเขากับวัด ไม่เคยขึ้นเขาค่ะ ไม่หลับก็บอกให้หลับทีนี้ จะเป็นพยานให้เขา โอ้ย มันมาปีนไปปีนมาอยู่คำเว้ามันนั่นน่ะ ก็สิมาปึกมาหนาคักแท้ครับ ก็จะมาปึกมาหนาคักแท้ครับ บอกอยู่บ่ฟัง บอกกูจะจอดจะจอดอยู่ อันนี้แหละครับ บทเรียนมันมีราคาแพง สิมาโทษไผแหละบัดนี้ <laughs> มันซื้อหาไม่ได้ ฟังนี่แม่ บอกพูดนั่นน่ะ หูมีสองข้าง แต่ฟังความข้างเดียว โอ้ย มักมันแพงมัน สงสารมัน สงสารหาสิแตกบ่ เฮือนมันก็สองหลังสามหลัง รถพุ้นสี่ประตูพุ้น เติมน้ำมันมื้อละพันพุ้น สูบ่มีปัญญาแดกมากินคือมันติ สูมีปัญญาแดกปัญญากินคือมันติ โอ้ย ซอยมันก็บ่เต็มบ่ทนจักเทื่อแล้วครับแบบนี้ มื้อใดมันจะเบิดความสงสารจักเทื่อนะครับ มันเป็นแบบนั้น เป็นยังไงทีนี้ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวได้ คือจะบ่คิดเนาะ อีนี่มันใช้อะไรครับ พูดจาในหวาน พี่ดวงแขสวัสดีครับ มันใช้อะไร ย่าหัวฟูสวัสดีครับ มันใช้อะไร วาทศิลป์ในการพูด พูดจาหว่านล้อมทีนี้ ชักชวนให้มาลงทุนทำนั่นทำนี่บาดนี้ เห็นไหมครับ คนไหนที่มีเงินอีนี่จะจับเลยทีนี้ โอ้ย ประกบเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ มันจะเอาไปขึ้นศาลด้วยใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ โอ้ย เพิ่นก็ดีใจแล้วบัดนี้ เพราะมันเอาไปขึ้นศาลนำ ดีใจบัดนี้ครับ โอ้ย ตายแล้วครับ เป็นจั่งใดจะไปอยากเด่นอยากดังนั่นแม่นบ่เป็นตาสิแตกอันนั้น อยากเด่นอยากดังนั่นบ่เป็นตาสิแตก ก็จะไปอ่อนซ้อน ก็จะไปเงิดคักแท้ มันเป็นยังไงทีนี้ <coughs> แล้วมันด่าอีก วันนี้มันเยาะเย้ยอีก โอ้ย ได้เงินหมาดีใจจัง เพิ่นว่าบัดนี้ โอ้ย ครับพี่น้อง เงินบ่ได้หาพอบาทบัดนี้ ตัวเองหาทบเป็นทบตาย เอามันมาสายเฉยๆ บัดนี้ มันก็สมพอดีครับพี่น้องเอฟซี บ่แม่นว่าบ่บอก บ่แม่นบ่เว้าสู่ฟังมันนี่ มันก็แวะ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 แหละเข้าข้างมันทีนี้ เป็นจั่งใดบาดนี้ เจ็บบ่บาดนี้ <laughs> มันเป็นแบบนั้นแหละ ว่าขอหยันซะก่อนแล้วจักหน่อยแหละครับ พี่น้องเอฟซี เป็นจั่งซั่นแล้วนะครับ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ บ่ได้เป็นวิชาชีพผู้ใด เอาได้มาง่ายๆ เนาะ เงินได้มาจากการขอทานจริงหรือเปล่า เตะกว่าสแกมเมอร์อีกนี่ สแกมเมอร์เขายังโดนครั้งเดียว อันนี้มัน 74 73 รายการ เงินเป็นล้าน ว้าย ก็สร้างเรื่องเก่งแหละครับพี่น้อง จักสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน จักสิงานวันเกิด จักสิงานวันเป็น งานวันตายบัดนี้ หาแต่เรื่องสิเอาเงินเขา โอ้ย ตายแล้วชีวิต มันเป็นแบบนั้น นับประสาอะไรกับเอฟซี ขนาดอะไร ขนาดแม่อดีตสามีมันยังโกงได้เลย มันไปดูดำดูดีให้ไม่ไหมล่ะ ขนาดแม่สามีมันไปกู้เงิน ธ.ก.ส. มาให้มันซื้อรถตงรถไถ เห็นไหม มันยังไม่ดูดำดูดีเลย มันได้มันมีแล้ว อันนี้แหละครับเป็นคนดี เป็นคนน่าช่วยไหมแบบนี้ ขนาดพ่อแม่มันยังเนรคุณได้เลย เขามีบุญคุณกับมันขนาดไหน ออกมาจากคูหีแม่มันบัดนี้ จะไปอะไร ไปยืนยอสรรเสริญแม่นอกไส้ทีนี้ เอา มึงออกมาจากคูหีไผบัดนี้ นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี มันเนรคุณ มันไปสนับสนุนหาที่แตกบ่คนเนรคุณทีนี้ โอ้ย แต่แม่นซัวคักซัวแน่เนาะ สมพอดีละ บอกบ่ฟัง คิดได้แม่คนเราใช่ไหม นั่นมาปึกมาหนาคักเลยเนาะ สมองบ่มีบัดนี้ อันใดสิเป็นตาซอยบ่ซอยบัดนี้ บ่คือกู บ่คือบ่ซอย <laughs> นะครับนะ กูก็เว้าบ่หวานแม่นบ่ล่ะ กูเว้าปกปกปกโลดเด้อบัดนี้ นะครับ มันเป็นแบบนั้นได้ เอาดันๆ นะครับ 500 ไลค์บัดนี้ เว้าให้ฟังส่ำนี้เนี่ย เห็นไหม อย่าหลงมากเกินไป อะไรถูกอะไรผิดนะ คิดซะก่อน บ่แม่นว่าอะไรผิดก็กลายเป็นถูกนี่แหละครับ ในหัวปักหัวปำทีนี้ หลงของดำทีนี้ เลียเข้าไปหีมันนั่นน่ะ โอ้ย ใหม่ๆ ก็แลบแลบแลบแล้วบัดนี้ดีคักเบิดกู้อย่างเลย ทีนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ โอ้ ตายครับพี่น้องเอฟซี เห็นไหมทีนี้ <coughs> หลงหัวปักหัวปำทีนี้ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี หลงของดำ ทำไมไม่คิดล่ะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงยังไง ทำไมไม่คิดพิจารณา จะช่วยจนถึงวันไหน สอนแล้วครับ เป็นจั่งใดบัดนี้ คนหยันนะครับ สมน้ำหน้าพร้อมแล้ว มาบอกอยู่คู่มื้อคู่เว็น บัดนี้เป็นเสียอกเสียใจ สิแตกติ นะครับ นี่แหละครับ รายต่อไปอีเป็นอีนอของหนูทีนี้ อีห่าตำนั่นทีนี้
นี่นะคะ พี่นอของหนูค่ะ พี่นอของหนูค่ะ โอ้ย ขอบคุณมากค่ะ พี่นอของหนู
แล้ว ขึ้นหัวข้อแล้วบัดนี้ เห็นบ่ครับ เป็นเด้อ การเหย้าเงินคนเนี่ยน่ะ การเหย้าเงินคนเป็นเด้อ เหย้าเป็นเด้อ
โอ้ พี่นอของหนูค่ะ โอ้ย อยากบ้านนะคะ หนูยังไม่เสร็จค่ะ เป็นห่วงความปลอดภัยค่ะ พี่นอของหนูค่ะ กลัวเขามาเซิงหนูค่ะ
เออ
นี่นะคะ ขั้นแรกต้องมีประตูหน้าต่างก่อนค่ะ
โอ้ย ตายแล้วครับ <coughs> มันเป็นจั่งใด บ่มีเฮือนอยู่ติ มึงคือฟ้าวเฮ็ด มึงสิฟ้าวตายบ่ คือจั่งไง อยู่สองคนครับพี่น้อง คนที่เขาทุกข์ยากลำบากกว่านี้ยิ่งมีเยอะ ลำบากกว่านี้ยิ่งเยอะกว่านี้ อันมันจะอะไรทีนี้ ไปสงสารส้นตีนอะไร เออ ใช่หรือเปล่า นะครับ มีเงินที่จะเก็บไว้ ผมไม่รู้แล้วครับพี่น้องเอฟซี อันใดก็ซอยกับพิลึกโพดครับพี่น้องเอฟซี พิลึกพิลั่นโพด บ่ข่อยก็บ่มาซอยข่อยนี่ เออ นะครับ บัดสิบ่ซอยแล้ว ซอยบักตั้ม บัดสิบ่ซอยจั่งใด มันเว้าโปกเว้าหลอนโพดบัดนี้ พูดไม่เพราะบัดนี้ เห็นบ่ เป็นจั่งใดบัดนี้ ก็เว้าหมดแล้วครับ เว้านี่มันหวาน เว้าให้ลิงหลับก็หลับ เว้าลิงหาวก็หาว มันก็หลงคารมมันแล้วบัดนี้ เห็นไหม เว้าจั่งใดก็เชื่อมันบัดนี้ โอ้ย มันเป็นแบบนั้น